ย
สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ว่าดามี
วันนี้ คนน้อยมากับน้องฟ้าใสนะคะ
เออ พี่เออนั่นล่ะบ่ยากเด้ เป็นตาได้อยู่เด้
โอ้ยเพชรตำบักหุ่ง
แม่ตัดอันยาวๆของแม่ออกเด้ เอาแค่ครึ่ง แต่ว่ามันก็ยัง คันว่าเร็วหลายมันรวบรัดตัดตอนคือจั่งแม่พาหนูว่า อั่นเอาส่ำนี้ก็ได้ แม่ว่ามันบ่สละสลวยว่ะมันบ่
จั่งซี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าหนูต้อง
เอาก็หัดนี่ก็หัดให้อยู่นี่แหม
เอาว่าเอาว่าได้ไหนเอาว่าเอาว่าให้หนูว่า
บ่ได้แม่ก็พาว่าอยู่นี่แหม
อืมว่าเอา เอาว่า
ยามสิหาย ว่าดา
ว่าดามี
มี อา นี่นั่นได้แล้วพี่เอ๋ยนั่นได้แล้วเห็นบ่
นั่นได้ เอาคือแล้วคือแล้วคือแล้ว
มันเป็นหยังสิบ่ได้มันได้
เอาว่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 า
ยามสิหาย
ว่าดามี
ว่าดา มี เออ พี่เอ๋ยนั่นได้แล้วเห็นบ่ มันเป็นหยังสิบ่ได้
เอาหนูเอาว่าเออเอา
เอาขึ้นมาใหม่ <coughs> ขึ้นมาใหม่
ขึ้นจะเริ่มแล้ว
ฮักอ้ายหลาย
ฮักอ้ายหลาย หวังสิมาตายหน้า จังหนีพ่อแม่มา หอบเอาผ้า มานำพี่
มานำพี่
อ่อนอ่อนอ่อน
หอบเอาผ้า
หอบเอาผ้า มานำพี่ มันสิมาอ่อนตอนพี่พี่นี่ลูก
หอบเอาความไหม
หอบเอาผ้า มานำพี่
ยังแข็งใช่ไหม
ฮักอ้ายหลายอ่ะอ่ะพร้อมกับแม่ลูกพร้อมกับแม่
มื้อนี้พ่ออาทิตย์มาในมาดนี้พี่น้องัตาละบวม
ฮ กอ้ายหลาย หวังสิมา ตายหน้า จังหนีพ่อแม่มา หอบเอาผ้า มานำพี่
ลองดู
หอบเอาผ้า
หอบเอาผ้ามานำนี่ไหมมันสิอ่อนจังซี่
เออ มันมันสิอ่อนหม้องพ่ออธิบายแม่ลืมผ้าอ่อนหม้องนี้
มานำพี่นี่แม่บอกเลยเอามาไหม
จั่งใดค่ะ
หอบเอาผ้าคือต่อกันเลยเด้อลูก
มานำ
อย่าเว้นบางเสียหอบเอาผ้า
เอามา
หอบเอาผ้า
เอาผ้า
มา
มานำ
หอบเอาผ้ามานำพี่
ก่อนน้ำโศกดินี่มันโศกดินี่
มานำพี่
มานำเพลงไหนคะ
มานำพี่
มานำ
มานำพี่
เออ คนนี้มันโศกคนนี้มันโศก
มานำพี่
โศกเหลือใจไหม มันเหลือใจนะ
เอาหัวผ้าบ่
หอบเอาผ้า มานำพี่
หอบเอาผ้า
มานำพี่
มานำพี่พี่ได้บ่บ่ได้มันมันสะอื้นบ่ได้แหม
ให้เสียงออกดังพร้อมตรงนี้ให้เสียงออกดัง
หอบเอาผ้ามานำ
มานำพี่
เฮ็ดให้เสียงสะอื้นใช่ไหม
พี่
เออให้มันสะอื้นเสียงสะอื้น
มานำพี่
พอเขาเหลือใจ
มานำ
บทบาทเขาเหลือใจ
มานำพี่อ่ะว่าไปว่าไปลูก
เอา
ขอผ่านเลยมั้ย
เอามาแต่ที่แรกก่อนแล้วแล้วเราไปไปไปจนไปจนจบ
เราปล่อยผ่านมาก่อน จังค่อยมาแก้ไขมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
แล้วไม่เก็บ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดหาแล้วประชุมมันสิยาก
ทุ่มครึ่งบ่ประชุม
หักอ้ายหลาย หวังสิมาตายหน้า ฮัลโหลจ้า
โอ้ยตอนแรกหนูไม่ฮัลโหลจ้า
จังหนีพ่อแม่มา หอบเอาผ้า มานำพี่
พอได้อยู่พอได้อยู่อ่ะว่าไปว่าไป
ได้กันมาผัดว่าน้องบ่ดี พี่สิตีและค่ะ
พี่สิตีและค่ะพี่สิตีและค่ะนั่นล่ะลูกบทขยี้
พี่สิตีและค่ะ พี่สิตีและค่ะ
ทางน้องบ่มาหยังทางน้องบ่มาหยัง
ทางน้องบ่ว่าหยัง ทางน้องบ่ว่าหยัง สร้างบ่คิดเบิ่งครั้ง เขาฮักคอ
ต่อต่อกัน
เขาฮักคอ
ถนอมกันเด่นโอ พี่ยังขันอาสา ว่าสิตายแทนใด
แทนได้ มองเห็น แทนได้มองเห็นนี่
แทน
แทนได้
บางทีก็ได้ พี่ยังขันอาสา ว่าสิตายแทนใด
นี่
แทนได้งับปากลง แทนได้นั่นแหละได้อยู่ได้อยู่เอาแบบนี้ แม่ก็อยากพาวางสิล่ะแต่ว่าย่านหนูว่าบ่ได้ก็เลยพาลูกหลาน
ว่าสิตายแทน ใด
ว่าสิตายแทนแทน
แทน
อืม
แทน
แทนได้แทน แทนได้ แทนได้ เอาอีก
แทน
ได้ พี่ยังขันอาสามาไหม พี่ยังขันอาสา ว่าสิตายแทนได้นั่นแบบนี้เลยลูกแบบนี้เลย จังแต่ อ่ะพี่ยังขันอาพี่ยังขันอาสามาไหมแล้วก็ต่อ จนจบ
พี่ยังคันอาสา ว่าสิตายแทนใด แทนใด
แทน ได้
แทน
แทน แทน ได้
แทนที่แทนนี่แทนแทนนอก
แทนใด
เอาต่อ
จังตัดใจมานำอาย หวังเอาชาย เป็นที่ เพิ่ง
เป็นที่ เพิ่ง เป็นที่ เพิ่งเอาอีก เป็นที่
เพิ่ง
คิดเบิ่งดีแล้วบ่อายแม่นบ่
คิดเบิ่งดีแล้วบ่อาย
คิ ดเบิ่งดีแล้วบ่อาย คิดเบิ่งดีแล้วบ่อายต่อ